คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกับรายการ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ
ครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะฮะ
ครับก็กลับมาพบกับเราอีกสองคน
ครับ
นะครับผม
ทนายสุริยนต์ยุวภูมิครับ
ครับผมทนายพุฒิธรคงถาวรครับ
ครับ
ครับก็ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณทุกวันพฤหัสนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นช่วงของหมอกฎหมาย
ทนายชาวบ้าน
ทนายชาวบ้านนะครับ
นะฮะ
ท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ต้องการจะ สอบถามปัญหากฎหมาย
ครับ
ต่างๆนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ นะครับ
อ่า
สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่
เมื่อสักครู่นี้ก็ปรากฏว่ามีท่านผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามา
ครับก็
นะฮะเลยจะตัดเข้ามา
เดี๋ยวก็ตัดเข้ามา
ในรายการ
หน้าใหม่นะครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่านะฮะ
ครับ
ก็อยากทราบเกี่ยวกับว่าคู่กรณีของเราอะ
ครับ
อยู่ตรงข้ามกับทางเข้าไร่ของเรา
อยู่ตรงกันข้ามใช่ไหม
แล้วก็ชอบนำรถเข้ามาจอดในที่ทางเข้าไร่ของเราอะ
แสดงว่า บ้านเขากับบ้านเราอยู่ตรงกันแต่อยู่คนละฝั่งถนนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับผม
ตอนนี้ณวันนี้เราทำเสา เพื่อจะทำประตูปิดเปิดคือเอาเสา ปูนไปลง
ครับ
แล้วก็เตรียมทำประตูปิดเปิด
เพื่อ
แต่เขามาเห็นเข้าเขาไม่พอใจเขาก็ยิงปืนขู่ ยิงในที่ของเรา
หน้าหน้าบ้านหน้าบ้านเราใช่ไหมฮะ หน้าบ้านเราด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าเขายิงหน้าบ้านเราใช่ไหมฮะ
ยิงในที่ของเราทางเข้าไร่ของเราค่ะ
อืมครับ แล้วไงต่อฮะ
อ่าครับ ทีนี้เราไปแจ้งความมาหรือยังไง
เลยก็แจ้งตำรวจให้มาเก็บหลักฐานตำรวจ
ครับ
เข้ามาลงพื้นที่เก็บหลักฐานแ
ครับ
ครับ
จ้งที่โรงพักโรงพักหนึ่ง
อืม
ครับ
มาเก็บหลักฐานไว้แล้ววันนี้ คือดิฉันเอาเรื่องนะคะ
ครับ
อืม
เอาเรื่องเอาเรื่องคนคู่กรณีนี่แหละ
อืมเอาเรื่องแล้วเบื้องต้นเนี่ยครับพนักงานสอบสวนเขาแจ้งข้อหาผู้ต้องหาไว้ยังไงบ้างครับ
มีอาวุธปืนไว้ครอบครอง
มีอาวุธปืนพาอาวุธปืนยิงปืน
แล้วก็ข่มขู่
ยิงปืนแล้วก็ข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่าแล้วทีนี้ยังไงครับ
อันนี้ก็
อยากจะถามว่า
วันนี้
ครับ
ตำรวจเขาเรียกตัวดิฉันไปสอบปากคำ
ครับ
ว่ายังจะยืนยันเอาเรื่องเหมือนเดิมไหม
อืม อ่า
อืมแล้วเราบอกเขาว่า
ยังเอาเรื่องเหมือนเดิม
ก็ประสงค์จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ
อืมครับแล้วยังไงต่อครับ
ททีนี้เราต้องการยังไงฮะหมายถึงว่า
เลย
ต้องการจะถามพวกเราสองคนว่ายังไง
อยากจะทราบว่า
ครับ
พอหมด หมดจากตรงจุดตำรวจนี้แล้วอ่ะ
อ่า
พอขึ้นศาลเนี่ย
อ่า
ตัวดิฉันเนี่ยจะต้องทำขั้นตอนยังไงต่อไป
อ๋ออ่าหลัง
หมายถึงว่าประเด็นเนี่ยเราต้องการอะไรครับเราต้องการจะให้ตำรวจดำเนินคดีหรือต้องการไม่ให้เขามายุ่งนะยุ่งยากหน้าบ้านครับต้องการอะไรครับ
อ่า
คือคืออยากทราบว่า ถ้าเรื่องไปถึงศาลแล้วอ่ะ
ครับ
ครับ
ตัวดิฉันเองอ่ะจะต้องทำอย่างไรต่อไป
จะ
ครับอ้าว
อยากทราบว่า
พอดีผมอ่าทราบแล้วทีนี้เราเราต้องการที่จะทราบว่าเมื่อสิ้นสุดที่ตำรวจแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะต้องทำแบบไหนบ้างอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาอธิบาย
ครับ
นะฮะ
คือเข้าใจว่าท่านผู้ฟังเนี่ยคืออยู่ในฐานะ
ครับ
ผู้เสียหายนะครับเราอยู่ในฐานะพยาน
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเวลาเรา แจ้งความร้องทุกข์หรือกล่าวหาแล้วเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเขาก็ต้องดำเนินคดี
ครับ
ทีนี้ก็ถามว่าติดใจไหมเนี่ยอาจจะมีข้อหาใดข้อหาหนึ่งที่ ที่มันเป็นลหุโทษ
อืม
เช่นข่มขู่นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเรายังติดใจอยู่เนี่ย
อืม
พนักงานสอบสวนนะเขาก็ต้องดำเนินคดีนะครับก็ต้องก็ส่งสำนวนฟ้องไปยังอัยการนะครับ
ครับ ครับ คือพนักงานอัยการก็ต้องเรียกเราไปสอบปากคำ
พนักงานสอบสวน
นะฮะอ่าพนักเรียกเรียกเราไปสอบปากคำเมื่อสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
พนักงานสอบสวนเขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
นะฮะว่าเอ๊ะไอ้ที่เราไปฟ้องเนี่ยมันมีมูลความผิดไหม
ครับ
ถ้าเขาลงความเห็นว่า
สั่งฟ้อง
เออสั่งฟ้อง
ครับ
อ่าเขาก็จะส่งสำนวนเนี่ยไปที่พนักงานอัยการ
ครับ
นะฮะพนักงานอัยการเขาก็ถ้าเห็นตามที่ตำรวจ อ่ามี
สรุปสำนวนมา
อ่ามีความเห็นมาแล้วก็ต้องให้ทาง
ครับ เขาก็ส่งผู้ต้องหาฟ้องต่อศาลฟ้องต่อศาล
ผู้ต้องหาอ่า ครับ
ครับ อืมทีนี้ปัญหาว่า
อ่า ครับ
เราจะต้องทำยังไงหมายความว่าถ้าผู้ต้องหาเขารับสารภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเราก็ไม่ต้องไปศาลนะครับเพราะคือเราอยู่ในฐานะพยาน
อ่า ครับ
อ่าหรือผู้หรือผู้เสียหายเนี่ย
ผู้เสียหาย
ครับ
นะฮะ
คือแต่ถ้าเขาปฏิเสธสู้คดีเนี่ย
ครับ
คือพนักงานอัยการเนี่ย อาจจะมีหมาย
อ่า
มาเรียกเราไปเป็นพยานต่อศาล
ก็ ก็คือหมายความว่าถ้าพนักงานอัยการเขาส่งฟ้อง
ครับ
ส่งฟ้องอ่าตัวผู้กระทำความผิดผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปที่ศาลผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดก็จะกลายเป็นจำเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวจำเลยเนี่ยพออัยการฟ้องมาแล้วรับสารภาพเลย
ครับ
อ่ารับสารภาพเลยอ่าทางศาลก็อาจจะตัดสินเลย
ใช่นะครับ
อ่าตัดสินมีมีคำพิพากษาเลย
ครับ
ก็อ่าเราก็จะ
เราก็จะไม่รู้
ไม่รู้
นะครับ
ถ้าอยากรู้เราก็ต้องไปถามที่พนักงานอัยการว่าเอ๊ะศาลตัดสินว่าไง
ครับ
หรือไปถามที่
ที่ศาล
ที่ศาลว่าเอ๊ะคดีของเราเนี่ยศาลตัดสินว่าอย่างไร
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะรู้ว่าผลการพิพากษาเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าในกรณีว่าเมื่ออัยการฟ้องไปแล้วเนี่ยจำเลยเกิดต่อสู้คดีว่าไม่ได้ยิงไม่ได้เข้าไปในในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ไม่ได้ข่มขู่อ่าไม่ได้ยิงปืนนะฮะ
ไม่ได้ข่มขู่อ่า ครับ
อัยการก็อาจจะมีหมายเรียกอ่าก็จะมีหมายเรียกมาให้เราไปขึ้นศาล
อย่างนี้ อย่างนี้อ่า ครับ
ครับก็ไปไปไปเป็นพยาน
อ่า อ่าขึ้นศาลในกรณีของเรานี่ไม่ใช่จำเลยนะ
ครับ ครับ
อ่าเรานี่เป็นพยาน
ครับก็คืออยู่ในฐานะพยาน
ครับ ครับ เราก็ต้องไปเบิกความกับศาลว่าไอ้ที่เราไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจริงๆวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเออเขาเข้ามาในลักษณะแบบไหนมายิงปืนแบบไหน
ครับ
แบบนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ศาลก็ต้องมาใช้ดุลพินิจในการพิพากษาว่า
ครับ
ไอ้เขาปฏิเสธเนี่ยว่าเขาไม่ได้ยิง
ครับ
ไอ้เราบอกว่ายิง
ใช่มันรับฟังได้แค่ไหนอ่าครับทีนี้จะถามอะไรอีกฮะ
อ่ะ ครับได้แค่ไหน
ประเด็นปัญหา
แต่
ครับ
แต่หลักฐานที่ตำรวจเขาเก็บไปเขาก็ก็มีนะคะคุณ
ครับ
ก็เช่นปลอกกระสุนปืนเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่
มันก็เป็นดุลพินิจของดุลยพินิจของของทางผู้พิพากษานะฮะว่าเราว่าทางพนักงานอัยการเขาก็เสนอข้อมูลต่างๆพยานหลักฐานเนี่ยให้กับทางทางศาล ไอ้ทางจำเลยที่เขาปฏิเสธเนี่ยเขาก็ต้องนำเสนอข้อมูลของเขา
ครับ
ให้กับทางศาลก็เป็นดุลพินิจของศาลว่าจะเชื่อใคร
อืม
นะฮะถ้าเชื่อเราศาลก็ลงโทษถ้าเชื่อจำเลยก็ยกฟ้อง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
แบบนี้นะครับ นะฮะ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับผม
ก็ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ครับครับ
ครับมีอะไรมีอะไรถามอีกไหมฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
ไม่มีค่ะ
ครับผมครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอ่านี่เป็นเขาถ้าเป็นวันนี้ก็เป็นลูกค้ารายแรก <laughs> นะ
<laughs>
นะ
ครับ
นะฮะซึ่งก็เข้ารายการมาตั้งแต่เรายังไม่เข้ารายการนะฮะโทรมาก่อนแสดงว่า
อืม
ติดตามอยู่
ครับคงคงติดตามอยู่
ติดตามวันพฤหัส นะว่าวันนี้ หมอกฎหมายมา
เดี๋ยว
แล้วก็ต้องมาหาหน่อยรักษาหน่อย
ครับ ไม่เมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าเกิดเกิดขึ้นจริงกับเขา
<laughs> ครับ ครับ
อ่าเมื่อเมื่อไม่นาน
อืม
อ่า
นะฮะ ซึ่งก็เราเราเป็นวิทยาทานกับท่านผู้ฟังท่านท่านอื่นๆด้วยนะฮะก็ทุกทุกคดีครับทุกคดีที่มีการไปแจ้งความร้องทุกข์ก็มีขั้นตอนแบบนี้ฮะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อไปแจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนเขาจะเชื่อเราเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เขาก็ต้องมีการ
รวบรวมพยานหลักฐาน
รวบรวมพยานหลักฐานอ่า
ครับ คือเราเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งพยานหลักฐานเหมือนกัน
ครับ
ครับก็คือพยานบุคคล
อืมใช่ฮะ
อ่านี่เราก็เป็นผู้เสียหายด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม ก็พนักงานสอบสวนก็ต้องเรียก พยานหลักฐานเนี่ยต่างๆเหล่านี้มาสอบสวน ถ้า แล้วก็ต้องไปเรียกทางจำเลยด้วยทางผู้ต้องหาด้วย
ครับ
อ่าว่าเอ๊ะที่เขากล่าวหาแบบนี้คุณว่าไง
ครับแล้วก็ให้สิทธิ์ผู้ต้องหาครับในการต่อสู้คดี
อ่า ครับ ต่อสู้คดี
จะรับสารภาพหรือจะปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
คือในทางกฎหมายเนี่ยในตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้เลยว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง อ่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจำเลยด้วย
อืม
อ่าไอ้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
ครับ
ไม่ใช่จะไปพิสูจน์ความผิดของเขาอย่างเดียว
ครับ
นะฮะไอเรานี่บอกว่าเขาผิด นะฮะ
ครับ
พนักงานสอบสวนต้องพิสูจน์สองอย่างคือหนึ่งพิสูจน์ว่าเขาผิดไหม
อืม
อีกประการหนึ่งพิสูจน์ว่าพิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
ครับ
นะฮะนั่นคือหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะฮะ ก็ถ้าพนักงานสอบสวนเขาเชื่อเรา ก็ทำความเห็น
คือถ้าเขาเห็นว่าคดีเนี่ยอ่าเชื่ออาจจะเชื่อเราว่าอาจจะเป็นจริงอ่าแล้วก็อาจจะประกอบกับพยานหลักฐาน
ครับ ครับ ครับ
นะก็อาจจะสั่งฟ้อง
สั่งฟ้อง
สั่งฟ้องไปนะอาจจะอาจจะก็คือทำความเห็นสั่งฟ้องแต่ถ้าดูแล้วพยานหลักฐานอาจจะไม่เพียงพอ
ก็ส่งไปที่อัยการ ครับ ครับ
อ่าหรือไม่มีน้ำหนักหรือไม่เชื่อถือเรา
ครับ
ครับเขาอาจก็อาจจะทำความเห็นสั่งไม่ฟ้องไป
สั่งไม่ฟ้องอ่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องส่งไปที่
ครับ อัยการ
พนักงานอัยการ
ครับ
นะฮะพนักงานอัยการก็มีสิทธิ์ที่จะ อ่าส่งฟ้องต่อศาล
ตรวจสอบอีก ตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า ถ้า ก็เป็นไปตามที่พนักงานอัยการมีความเห็น
ครับ
นะฮะสุดท้ายก็คือไปจบที่ ที่ศาล
ที่ศาล
ถ้ามีการฟ้องไปที่ศาล
ครับ
นะฮะส่วนศาลจะเห็นจะเชื่อใครก็แล้วแต่
ครับ
ดุลพินิจ
อืม
นะฮะว่าจะเชื่อพยานหลักฐานของฝ่ายใดมากมากกว่ากันนะครับ
ครับ ส่วนเรานี่ในฐานะผู้เสียหาย
ครับ
ถ้ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับเราก็ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเขา
ครับ อ่า
อ่า
อันนี้เราเคยพูดกันไป
ครับอืม
บ้างแล้วนะฮะในเรื่องนี้ ในหน้าที่ของของของเราในส่วนของผู้เสียหายก็คือถ้าเขาปฏิเสธเราก็ต้องไป เบิกความ
ครับ
นะฮะไปเบิกความเป็นพยานต่อศาลในคดีที่เราไปแจ้งความ
อืมใช่
นะ ว่าเออไอสิ่งที่เราไปแจ้งความเนี่ยขั้นขั้นตอนลักษณะของเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนนะ
ครับ
อ่าเบิกความไปตามความเป็นจริงนะครับ
อย่าเบิกความเท็จนะครับ
อย่าเบิกความเท็จนะฮะ
<laughs> ติดคุก
อ่าเบิกไอ้ถ้าไอ้ทีแรกนี่ไปเป็นผู้เสียหายนะ
<laughs> ครับ
ถ้าไปเบิกความแล้วอ่าเบิกความเท็จเข้าไปนี่ทีนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายนะตกเป็นจำเลยนะ
อืม
เห็นไหม
คือทางที่ดีเนี่ยคือก็ฝากไปยังท่านผู้ฟังนะครับคือเวลามีคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือเวลาเราไปแจ้งความเนี่ยหรือว่าอยู่ในฐานะผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พยายามเล่าไปตามความเป็นจริงนะครับเอาความเป็นจริง
มันต้องเลยอ่ะมันต้องเลย
ต้องเอาความเป็นจริงนะครับอย่าไปเติมแต่งอย่าไปปรุงแต่ง
<laughs> ครับ อืม อ่าใช่
นะนะครับ คือไม่งั้น เราก็จะไม่ได้ความจริง
ครับ
ครับ
อืม
อืมและอย่างมันก็เป็นเท็จ
นะฮะ อ่าไปใส่ร้ายเขาไม่ดีไม่ได้
ครับ ไม่ดีนะครับ
นะฮะไม่ได้ นะเขาอาจจะมาฟ้องกลับเราได้ว่าเราไปแจ้งความเท็จได้
ใช่ ครับ
นะฮะ ก็ต้องว่ากันไปตามข้อเท็จจริงจริงๆนะฮะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
จริงๆอย่า อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัว
ครับ